ซานสลา มาถึงตะปูนละ โอ้โห 4 โมง 40สามารถหมุนได้นะ ตอนนี้อยู่ที่สถานีอิสรภาพ จะเอานี้ไปที่วัดอรุณ ถ้าจะไปวัดอรุณเท่าไหร่ครับผม
คนละ30ครับ
คนละ30 30 บาท It's 30 บาท
We no change the clothes no. Next time.
Next time we change.
Next time change no.
Next time wait for KK come. อะไรไหมเครื่องดื่มก็ตอนนี้มาถึง5 โมงแล้ว อยู่ข้างหลังวัดอรุณนะ เรามาลงที่ สถานีอิสรภาพ มาด้วยกันเต็มเลย3-4 คน มานั่งปิดที่แล้ว นั่งรถไฟตั้งแต่ตะปูนะ มาลงท่าพระนั่งท่าพระมาลงที่อิสรภาพ จากตอนนี้ข้ามฟากไปอีกฝั่งนั้นนี่อ้อยเสียตังค์อีก5 บาท เป็นไรไป3 คนนะครับ15 We have to cross to another side. They said this way they no sell the ticket. We just sit the boat cross another side and go buy the ticket there, she said.
သူအပြင်ထွက်ခိုင်းလို့ရ အေးလေအပြင်ထွက်အဲ့လိုမှအပြင်ထွက်နိုင်ပါတယ်နော် အေးလေတမရိုက်ပြရတယ် အေးလေဟာဟာလာအိုချစ်သူတော်ရတာကောင်းတယ်ဟုတ်လားနော်
พูดอะไรไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ พูดอยู่คนเดียว ฝั่งนี้แหละ ฮะ There no photo เหรอ ปกติ ถ่ายรูปกันเยอะแยะจังเลย เอา โอ้ ตัวนี้ปิด6 โมงแล้ว เดินไปท่าช้างท่าวัดอรุณปิด5 โมงทีนี้ เข้าวัดไม่ได้คนนั้นบอกว่ามาซื้อตั๋วฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็บอกว่า ไม่ขายเอาตาย เดินไปที่ท่าช้างนะท่าช้างจากนั้น ถึงจะได้ขึ้นเรือ ตรงที่เป็น40 บาทไม่รู้ว่ามีหรือไม่มีแล้วตอนนี้ เกือบ6 โมงเย็นแล้ว6 โมงเย็นกว่า6 โมง เร็วๆนะเร็วๆนะสาวๆไม่รอไม่เร็วไม่ได้นั่งนะวันนี้ เขาบอกมาลุ้นเอาตอนนี้เกือบ6 โมงครึ่งแล้ว ถึงแล้วท่าช้าง ท่าช้างตรงนี้ท่าช้าง เออ นั่นแหละ ละ
เหรอ
No, last time I said this one. Last one ละไม่มีละ Yeah, last time I said like this and the second floor very good.
We go up
I will try to go second floor. อ่ะ นั่นแหละ
เชิญครับระวังนะ สวัสดีขอตั๋วด้วยครับเก็บ
สามท่านนะครับ
อันนี้สาม
เอาเอา ดูสิ นั่นแหละ last time I come here อันนี้ สุดท้ายก็มาถึง
ใช่เดียวเลยไม่ใช่
หาที่นั่งหาที่นั่ง เห็นไหมสวยไหม สวยมากใช่ไหม
โอ้
Go. We can นั่นนะยืนตรงนั้นได้ นั่นแหละ Better คิดว่าจะไม่ได้นั่งละ ใช่ไหมคิดว่าจะไม่ได้นั่งละ
หิวข้าว
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้น หิวข้าวเลยอย่างเดียว นั่นไง Finally.
Finally, yay!
ทีนี้ก็ออกจากวัดอรุณมาละ อาจจะไปต่อทางฝั่งนี้ ไปลงฝั่งไหนต่อ
My God, so beautiful, baby.
ใช่ นั่นแหละสวยมาก สวยสะพาน
This is my first time.
จริง จริงเหรอ first time
จริง first time.
สะพาน เก่าสะพานเก่า The last 2 year I think it was here. สวยมาก
ငါတို့ပုံတက်လာပါပြီ။အိုင်ကိုစင်နေမှာရောက်နေပြီ။
ใช่ เกสไอคอนสยาม ดีที่แบตเตอรี่ไม่หมดนะ เกือบจะหมดละ ยังไม่หมด 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ได้อยู่ เดี๋ยวเขาไปดูข้างในนิดหน่อย ก็ออกมาข้างนอกไป เอาสองสาวก็เต้นไปเลย กิจกรรมอะไรเหรอปาฏิหาริย์ครั้งใหญ่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา พบกันที่ไหนเวส ไปรอเรือไปฝั่งนั้นรอเรือไปฝั่งนั้นข้ามไปฝั่งนั้น กลับ ตายละมานั่งรอตั้งนาน ไอคอนสยามจะไปสาทรทีนี้ ไป ไม่น่ามาลงเลยคนเยอะแยะเต็ม